สวัสดีค่ะ วันนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาลงหาปลาข่อนค่ะพี่น้อง อันนี้เฮามาพ้อบวกหนึ่งค่ะ อันนี้ปลาข่อนก็สิเริ่มหายากแล้วพี่น้อง มีอยู่หม่องเดียวนี่รู้สึกว่าสิน้ำหลาย แต่ว่าก็สิขันสาเอา เพราะว่านกก็หลาย ถ้ารอให้แห้งก็คือสินกกินหมด อันนี้ก็มีแต่ฮอยนกค่ะพี่น้อง วันนี้มากับไออิดเนาะค่ะ กับคุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไออิดสวัสดีค่ะ พุ่นน่ะเตรียมลงมือแล้วค่ะพี่น้อง แดดก็สิฮ้อนฟ้าวเลยค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปลุยนำกันค่ะ มาเด้อค่ะ ว่าสิหมานบ่ค่ะ หมานบ่น้อมื้อนี้เฮา
งามคักเลยแม่
ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง พามาเบิ่งปลาดุก
โอ้ย ภูเขาออกก่อนเขาคือสีแดง
ครับแม่ เบิ่งปลาดุกหน้างามๆเลย
ว้าย เบิ่งนะ โอ้ ก็จังสีจังสี บ่เคยเห็น
บ่ นี่แหละปลาดุกนา
เหรอ
นี่แหละเขาเอิ้นปลาดุกนาของแท้เลย
ว้าว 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 พี่น้องเบิ่งนะ
คันเอาไปย่างนะ โอ้ สุดยอด
ตัวเหลืองอ้อยห้อยอยู่ คือสีจังสีบ่เคยเห็นนะพี่น้อง อันนี้เอาลองเบิ่ง สาเริ่มสิแห้งแล้วพี่น้อง เริ่มจะแห้งแล้ว เบิ่งอันปลาบ่อนหลายอยู่พี่น้อง อันนี้เฮาสิขันสาเอาเนาะ ขันสาทีละหม่อง คุณยาย โอ้ คุณน่ะ ปลาดิ้นปุบปับอยู่
ปลาดุกหลายเลย
เออ อันนี้ก็มีฮอยคนจับไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าอันเฮาอัน เพิ่นอาจสิบ่ได้สาเอาเนาะ คันเฮาสิรอสาก็คือย้านปลากินหมด
โอ้ย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ปลาอีหยัง ปลาดุก ปลาดุก ว้าย เบิ่ง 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 สิพาไปเบิ่งปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกนาครับ
แต่ว่าลม ลม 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 ลม
นี่แหละปลาดุกนาของแท้ครับ
ปลาดุกนา อ้ายละว่าเนาะ เคยเห็นแต่ตัวอันสีอันดำๆเนาะ อันนี้ก็สีออกเหลืองๆ โอ้ย ปลาดุกหลายอีหลีนั่นน่ะ แล่นแซ่ๆอยู่นั่นมีปลาดุก
เอาสิโกมใส่น้ำหลายเถอะ
อ๋อ เทออกจากหวิงเลย
เทใส่เลย
โอ้ หม่องหันเนี่ย บ่อนบุยๆอยู่พุ่น
สามตัว
หม่องน้ำหลาย
งามๆเลย
ๆ แม่เบิ่งพี่น้องพุ่น มีปลาอยู่ นี่ หลอด แล่นหลอดขาลงไปอีก
ปลาดุกเลยไหม
ค่ะ ไหลมาลืดๆๆๆ น้ำๆเลยพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกนาเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่หางว่าแม่นอยู่ แต่เบิ่งคือจั่งหางแดงๆ มันปลาอีหยัง ปลาดุกว่าซั่น ปลาดุกหลายเนาะเออมีแต่ปลาดุกนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
โอ้มีแต่ปลาดุกว่ะ
พุ่นน่ะ หลายตัวล่ะ มึงนะพี่น้อง ปลาดุกค่ะ โอ้ปลาดุกคือสีจังสีเนาะแค่เห็นแต่ดำดำตัวเหลืองอุ้ยหุยอยู่ พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยปลาดุกทั้งนั้นโอ้น่ะมีปลาคออยู่ตัวหนึ่งสิว่าแต่ปลาดุก <laughs> พี่น้องมึง ขาลงแล้ว คุณยาย ปลาดุก ปลาดุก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 
ไม่ใช่เห็นปลาคออยู่
นี่อยู่น่ะตัวหนึ่งอ่ะขอรออยู่น่ะ
โอ้ปลาคอกระโดดอุ้ยปลาคอหน่อยจะได้มาหลายเลยครับ
ปลาดุกตัวน้อย โอ้ยปลาคอปลาคอ พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยมีแต่ตัวซ้ำให้มือหนูน้องเนี่ยเออ
<laughs> เอ้ อุ้ยน่ะ
หลายอยู่พี่น้อง มันสิปลาดุกหลายกว่าหมู่อีกบ่นี่ มันสิมานปลาดุกอีกบ่ค่ะพี่น้องเฮา นี่คุณยายมีตัวซอยอีกแล้วค่ะพี่น้อง
กี่ต้มกับบ่เคยแข็งมันไหน
ลมค่ะ
กำลังหามวนเอ้าครับนี่เจอปลาคอแล้วครับ อึ๊บนี่พี่น้องปลาคอ
ได้แล้วปลาคอพี่น้อง ปลาคออยู่ แต่ว่าการ
อีหยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเข็ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ตื่นปลาเข็ง
<laughs> ตกใจ เตือนปลาเข็งพี่น้องเอ้ยเออ
ว่ามันปลาดุกหลอนปลาดุก
ว้ายเดี๋ยวว่าจะปลาดุกเห็นมีปลาดุกหลายก็เลยย่าน
ไอ้อีแล้วหลอนปลาดุกพี่น้อง
หลอน หลอนแล้ว
แล้วหลอนปลาดุกไปพ่ออันเขาเอิ้นอีหยังก่อคีบหลังมันบ่ ว่ามันยังปลาดุก
เดี๋ยวล้างว่า
ว่ามันยังปลาดุกหลอนเลย
โอ้ขึ้นพี่ขึ้นมาอยู่พี่เลย เฮ้ยพี่น้องครับขึ้นมาพี่เลยนี่
มาค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ้งค่ะ
ปลาคอกำลังดื้อครับนี่ ขึ้นมาพี่เลย
ตัวเขาเอิ้นหยังก่อตัวเหี่ยวๆบ่
ตกใจปลาเข็งเบิดว่า
ร้อนเหมือนห้องจากเลย
เห็นมีแต่ปลาดุกเลยอ่ะต้องระวังพี่น้อง
ยางก็ต้องระวังอยู่พี่น้อง
ครับต้องระวังเลยจะหน่อย เผื่อขันข้าวสารไม่ได้ขืนมากพี่
ว่ามันอักหรอบ่วะคือบ่เห็นเรียน
คือสิเงียบๆติ ตอนเห็นที่แรกคือจังดินบ่ปลาบ่ปลาอยู่บัดสาหมดแล้วบัดเงียบได้บัดนี้
มันนิ่งแล้ว มันนิ่ง มันนิ่งแล้ว
ต้องขี้ต้มขี้ต้มก็หลายพร้อมพี่น้องขี้ต้มรู้สึกสิแบบ
เขามุด เออ
เขาเอิ้นอิหยังก็ลมมันลม
ให้กินยัง
โอ้เบิ่งแน่ล่ะ เอาค่ะจับปลาคอ
อึ๊บ
นี่นั่น
บ่พลาดครับ
บ่พลาด เอาพี่น้องมันขันขี้ต้มน้ำมาอีกค่ะขันหาปลาดุก ปลาดุกมันสิหมดขี้ต้มดี
ปลาดุกดาสิไปกับน้ำทั้งหมด
มันแถดๆไว้แถดๆเด้
เออจะไปแล้ว
ถุนก็บวกเทิงๆกับมีน้ำยังมีเจ้าจ่อยแจะมันลงมาไปทั้งหมด
นี่ปลาขึ้นไปหอดคุณเห็นบ่ล่ะ
แม่นมันขึ้นไปพุ่นล่ะปลาดุกมันขึ้นเร็วเด้
พูดอ่ะ เออ
ปลาดุกปลาคอ
เอาเปียกน้ำลงก่อน
ไหลน้ำมาโอ้ยลมดีแท้ๆเป็นแต่มีปลาโลด เป็นแต่มีปลาโลด FC เพิ่นว่าอัน ลมๆนี่อัน ควรหาปลาโลดโลดเพิ่นว่าพี่น้องบ่อันตั้งแต่หามานี่ก็สิรู้สึกว่าสิบ่เห็นมีปลาโลดดอกพี่น้อง ลมซ้ำใดก็บ่เห็นปลาโลด แต่ก่อนน่ะหลายคัก ทุกมื้อนี้หายากค่ะ จนทั้งบ้านนี่เนาะทั้งบ้านสารันนี่
เป่งน้ำไปให้แม่
อยู่บนๆก็งุ้มเอาก็ได้มั้งพอไม่ต้องเบ่งน้ำนะเพราะว่ามันสิอยู่น้ำตองรองแตงแรงแล้วบัด เพราะมันน้ำลึกมันสิบ่ลงแล้ว มันสิขึ้น
บ่ปลา
ขึ้นนี้
บ่ปลาหนาสิลงแล้ว ลงที่เฮามาเที่ยวที่สองตัวเลย
ไปค่ะพี่น้องรุ่นน้ำกันค่ะพี่น้อง รุ่นจับปลาคอนค่ะน้ำก็แห้งสิหมดแล้วค่ะพี่น้อง นกก็หลาย ก็สิหายากแล้วบัดนี้ โซนทางแถวบ้านคือแห้งหมดอันนี้ก็สิโอ้โอ้ปลาคอกระโดดออกมา ปลาคอน้อยนั่นแหละอยู่หั่นนั่นนั่นนั่น โอ้นั่นนั่นโอ้โอ้หนีซ้ำ <laughs> หลุดมือ อีแล้วจับค่ะพี่น้อง คุณยายสาเนาะมื้อนี้
พูดไปแล้ว
ลงแล้ว
พูดสองสามตัวเลย
โอ้นี่แต่ตัวซ้ำนี่มือนี่ กำลังไว ขึ้น พอปะ
พี่มาขึ้นยงสูง
เออมันอยู่พุ่นปลาคอ ปลาคอมันนั่นคนอันนั่นน้ำปุ๊บแล้วมันโดดเด้อ มันโดดหนี ปลาอย่างน่ะ นั่นๆเห็นหลังไวๆอยู่ ปลาดุกปลาคอ
โอ้ปลาคอ
ปลาคอค่ะพี่น้อง
ปลากายแม่เห็นมีปลาดุก
จ้ะปลาดุก
มีปลาดุกหลายเลยปลาก
อันปลาคอน่ะปลาคอน่ะ คุณปลาเรียนไปหาคุณยายหรือปลาคอพี่น้อง คุณยายรักษา
ไล่ไป
คือบ่อนแบบหลายคักเด้ ว่าแม่นมุดขี้ตมบ่เนาะ ปลาอะไรคะ
ปลาคอ
ปลาคอมาได้พี่น้อง
ขึ้นมาเทิงแล้ว น้ำไปเลย
ปลาคอ ทันบ่ล่ะ ทันบ่ล่ะ ข้างหลังบ่ คือจังไวๆ บ่นึง คัน คัน คันนะ โอ้ กระโดด กระโดดไวอีหลี ตัวน้อยๆ นึง โอ้ วนไปพุ่นแล้ว
ไปเลย
พุ่น พุ่น ดิ้นอยู่ข้างหลังพุ่น ตัวหนึ่ง โอ้ คือดิ้นแฮงแท้ ปลาคอแม่นบ่ นั่นไง โอ้ มีแต่ตัวแบบไวๆ ทั้งนั้นเลย พุ่นโดดไปข้างหลังพุ่น โดดไปแต่หม่องใดพุ่น เออ เออ เห็นไหม หันละ ลงหันละ โอ้ พุ่นน่ะ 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 ไวอีหลี
หายแล้ว
ขี้ตม
บ่หายแล้ว พุ่น
พอแล้วบ่ พุ่น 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 ไหลคุบกันอยู่
บ่พลาดครับ
พุ่นน่ะ เรียบร้อย แม่น
เนี่ย สิมา
มาพุ่น บัดนี้ ปล่อยน้ำ พากันสิกระโดดกระเดือกขึ้นไปทางพุ่น บ่สิข้ามไปหาน้ำทางพุ่น
เอาสระน้ำไปก่อน
พุ่นหาน้ำบักหลายหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องสาเอา รอแห้งไม่ได้ ว่าถ้าหนก
ปลาคอกำลังงามครับ มาว่ากันอะไร ปลาเข็งนี่มุดดีเลย
ตัวงามๆ
มุดดีคักเลย
ปลาเข็งน้ำลึก
นี่
นั่นปลาคอ อ้ายเราได้หยังบ่พี่น้อง หยังบ่เต็มมือเลยแล้ว
โอ้ กำคอปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกค่ะพี่น้อง
กำคอปลาดุกไว้
<laughs> โอ้
ทางปีกนี่เลย
มันโลมอ่ะ มันมุดดี
อะไร
ปลาข่อระวังมันโดดข้ามไปเด้อ
เกือบโดดข้ามเลยครับ บ่เห็นก่อน
นิดเดียว กำลังกระดึบกระดึบมาแล้ว เพราะว่าพวกนี้มันมักอันนั้นน้ำ แต่คันเห็นน้ำแล้วเตรียมมาโลด คุณยายกำปลาหยังเนาะนี่ กำแน่นๆ โอ้ ปลาข่อค่ะพี่น้อง เอามันไปกำคอปลาดุกอีก <laughs> ใส่ถุงมือก็สิบ่ฮู้เด้พี่น้องว่าปลาหยัง ห่าลางเทื่อกำแล้วก็ปล่อย มันบ่คือมือเฮาเนาะ <laughs> มันเซฟเจ้าของอยู่ แต่ว่าห่าลางเทื่อก็กำปลาแล้วก็ปล่อยถิ่ม เอา พอจะปล่อยแล้ว เอา บ่ฮู้ว่าอันใดเป็นปลา เป็นเฟียง เป็นขี้ดินแหม <laughs> นิ่งๆ แล้วมุดขี้ตมแล้วนั่น มุดขี้ตม มุดขี้ตม ยืนเบิ่งหาจักหน่อยเพิ่นสิขึ้นป๊ะแป๊ะป๊ะแป๊ะขึ้นมาดอก ปลาข่อค่ะพี่น้อง คุณยายได้ปลาข่อ ได้ปลาช่อนค่ะพี่น้อง สาบกแล้วคือสิเงียบๆ เนาะบัดนี้ มุดขี้ตมซะแล้ว มุดเก่ง
นี่อีกปลาดุกอยู่นี่
แถดๆ อยู่หม่องใดเนาะ
โอ้ย แม่บักใหญ่เลย
นั่นน่ะ ปลาข่อแม่นบ่น่ะ อยู่ข้างท้ายเธอน่ะแม่
ไหน
นั่น อยู่ท้าย เออ อยู่ขาน่ะ อึ๊บ นั่น โดดเด้ <laughs> โดดเด้
เออ กระโดดมาเข้ามือ
นั่นไง ได้แล้ว
หาเบิ่งไว้
อันนี้ปลาหยังอะ อ๋อ นี่ไง ปลาดุกพี่น้อง โอ้ มีแต่ตัวงามๆ ปลามันก็งามเนาะ
กุ้ง
สะออนกุ้งนะแม่พี่น้อง
ไปค่ะพี่น้อง ลุ้นนำแม่เฒ่า ลุ้นนำแม่เฒ่าคั่น มุดขี้ตมดีต้องหาก่อน กวาดหาก่อน ที่จังเห็นแถดๆๆๆ ลงไปบัดนี้ เอามือไปซาวหาบ่พ้อเด้ มุดขี้ตม ปลากระดีแม่ เห็นบ่อยู่ข้างบน เก็บเอาโลด นี่นะ นี่นะ เออ นั่น ได้แล้ว ปลาหมอใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ต้องเค้นดีๆ ปลาหยังเนาะ บัดนี้ปลาหยังเนาะ แต่ว่า เออ ปลาหมอ ย่านมันไปเค้นปลาดุก <laughs> เห็นบ่น่ะ ปลาหมอ ปลาหมอ <laughs> ปลาหมอ แม่เฒ่าย่านมันปลาดุกพี่น้อง โกยทั้งขี้ตม <laughs> ได้ปลาข่อพี่น้อง เออ มันต้องขวดหาจังซั่นแหละ มันหมดขี้ตมดียังวะ นั่น ปลาหมอค่ะ เศร้าหาจังซั่น โอ้ย ขี้ตมบักลึกหนึ่ง ไปค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาอันสาแห้งจับเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเบิ่งผลงานเฮาค่ะพี่น้อง นี่เลย ไหนมาดูซิ พี่น้อง
เก่งจะแม่ใหญ่ครับ
มีแต่แม่ใหญ่ๆ ได้ปลาดุกปลาข่อหลายอยู่ค่ะพี่น้อง พอกินอยู่ค่ะ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจสาวรัตน์ แล้วก็คุณยายกับไอ้อิดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ